สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้ KYOTO ก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง My Roommate is Gu Min Ho ในตอนที่ 9 และ 10 ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะ หลังจากคิดถึงคำพูดของจิ้งจอกสาวพระเอกก็เริ่มไม่แน่ใจ ว่าจะทนเห็นนางเอกไปจากเขาได้หรือเปล่า เมื่อเห็นพระเอกเงียบนางเอกเลยเดินจากไป วันรุ่งขึ้นนางเอกบอกแจจินที่เขาเมาแล้วทำรถของจิ้งจอกสาวพังทำเอาเขาตกใจเพราะรถคันนั้นอย่างแพงแถมพระเอกก็อยู่ในรถด้วย แต่จินเลยพยายามอ้อนวอนนางเอกให้ช่วยไปพูดกับพี่ๆเรื่องที่เขาทำรถพังเพื่อจะได้เงินนางเอกไม่อยากยุ่งด้วยเลยบอกให้ไปไกลๆแต่แจจินกลับก่อนแล้วบอกว่ารักเธอนางเอกผลักออกพร้อมกับบอกเธอไม่อยากได้ความรักของเขาพระเอกมาเห็นแจจินก่อนนางเอกก็น่าเศร้าไม่ต่างกับรุ่นพี่ที่คิดว่าแจจินคือคนที่นางเอกชอบแต่ดูยังไงนางเอกก็น่าจะหาได้ดีกว่านั้นเขาเองก็ดีกว่าหมอนั้นนะพระเอกพยายามบอกกับตัวเองไม่ต้องอยากรู้เรื่องของนางเอกเขาแค่มาจับตาดูเธอไม่นานแล้วเขาจะไปจากชีวิตของเธอเพราะยังไงเขาก็ทำอะไรไม่ได้หลังจากเรียนเสร็จนางเอกเห็นสองสาวขึ้นไปชวนพระเอกไปทัศนศึกษาเชิงประวัติศาสตร์พรุ่งนี้พระเอกปฏิเสธเพราะติดประชุมสำคัญเมื่อเห็นนางเอกลุกขึ้นออกไปพระเอกก็มองเธออย่างไม่ละสายตาแต่จินมาหาจิ้งจอกสาวเพื่อถามถึงตัวเลขคร่าวๆค่าซ่อมรถของเธอจิ้งจอกสาวเลยบอกเธอทิ้งรถคันนั้นไปแล้วทำให้แจจินกลัวว่าเธอจะเรียกค่าเสียหายจากเขาแพงงานนี้เขาคงต้องแอบไปขายไตแน่ๆแต่จินรู้สึกผิดจึงชวนเธอไปที่ที่หนึ่งเมื่อมาถึงก็เอาหนังสือพจนานุกรมเกาหลีให้เขาแค่อยากชดใช้เธอจริงๆวันรุ่งขึ้นนางเอกก็ไปทัศนศึกษากับเพื่อนเพื่อนเลยถามจิ้งจอกสาววันที่แจจินทำรถเธอพังทำไมถึงอยู่กับอาจารย์จิ้งจอกเลยบอกมีอุบัติเหตุนิดหน่อยเพื่อนอยากถามต่อแต่เมื่อเห็นจิ้งจอกสาวมองหน้าเลยแกล้งหาวแทนเมื่อถึงเวลาพักกินอาหารนางเอกเห็นจิ้งจอกสาวยกน่องไก่เพื่อนก็เลยสงสัยว่ามีเหตุผลอะไรที่กินไก่ไม่ได้แต่จิ้งจอกสาวกลับบอกว่าเธอชอบปีกและเธอก็กินไก่ได้ปกติแถมยังโดนตัวผู้ชายปีเสือได้โดยไม่มีอาการอะไรงั้นเธอคงไม่ได้กลืนลูกแก้วเข้าไปและอุบัติเหตุที่ว่านั่นคืออะไรทำไมต้องอยู่ด้วยกันยิ่งคิดก็ยิ่งไม่เข้าใจรุ่นพี่ก็นั่งมองนางเอกอยู่เงียบเมื่อนางเอกออกมาจึงขอคุยด้วยรุ่นพี่บอกที่เขาสารภาพรักไปอย่าเก็บไปคิดมากแต่เก็บไปคิดบ้างก็ดีเหมือนกันนางเอกสงสัยรุ่นพี่อยากให้เธอทำยังไงขณะที่รุ่นพี่พูดอยู่แต่จินก็มาชวนนางเอกขึ้นรถเพราะเธออึดอัดกับรุ่นพี่รุ่นพี่บอกเขาขอโทษอย่างจริงใจหลายรอบแล้วทุกอย่างเคลียร์นางเอกเลยบอกไม่ได้เคลียร์แล้วแต่อยู่ระหว่างพยายามเคลียร์จิ้งจอกสาวเห็นสองหนุ่มกำลังแย่งนางเอกกันจึงส่งรูปให้พระเอกหึงเล่นพระเอกเก็บกระดาษมาให้นางเอกทำเอาเธออึ้งไปแต่ก็พยายามควบคุมสติและรีบขอบคุณพระเอกทำเอาจิ้งจอกสาวยิ้มที่พระเอกถึงกับทนไม่ได้เห็นปุ๊บก็รีบมาทันที แล้วนางเอกก็มาที่แท่งขอพรที่เคยขอกับพระเอกวันก่อน พระเอกเห็นนางเอกก็ยืนมองเพื่อสังเกตอะไรบางอย่าง และบอกกับจิ้งจอกสาวว่าความทรงจำของนางเอกไม่ได้ลบทำให้จิ้งจอกสาวตกใจที่จริงพระเอกเริ่มรู้ตั้งแต่นางเอกอธิบายเรื่องการสลักลายเพราะเธอเผลอพูดบางอย่างออกมาทำให้พระเอกสงสัยนางเอกเดินมาที่โคมไฟก็นึกถึงตอนที่พระเอกบอกว่าสัญญายุติลงแล้วตอนนั้นพระเอกดูเศร้าเหมือนกันบางทีผู้อาวุโสอาจจะห่วงใยเธอถึงได้ปล่อยเธอไปหรือเปล่าเมื่อเห็นพระเอกยืนอยู่ตรงหน้าอีกครั้งก็นิ่งไปพอได้สติก็รีบหันหลังกลับแต่เมื่อพระเอกเรียกชื่อก็เผลอขานรับพระเอกเลยถามความทรงจำยังอยู่ใช่ไหมครับนางเอกพยายามเฉยๆว่าหมายถึงอะไรพระเอกบอกคุณจำได้ทุกอย่างนี่ครับทำเอานางเอกน้ำตาแตกแต่ว่าที่เขาพยายามลบความจำของเธอและจะโผล่มาแบบนี้ทำไมอย่ามาคุยอย่ามาทำเป็นรู้จักห้ามทำอะไรทั้งนั้นคุณจบทุกอย่างคนเดียวตามใจชอบไม่ต้องมาห่วงฉันรู้ไหมทุกครั้งที่เขาทำแบบนั้นหัวใจของเธอมันเต้นแรงแทบจะระเบิดจากนั้นก็เข้าไปกระชากคอถามเห็นเธอเป็นที่เก็บลูกแก้วหรอที่ผ่านมาไม่รู้สึกแบบอื่นสักนิดเลยใช่ไหมพระเอกบอกเหตุผลที่เขาให้คำตอบเธอไม่ได้ไม่ใช่เพราะคิดว่าเธอไม่สำคัญแต่เพราะมีค่ามากต่างหากไปเจอใครสักคนที่ธรรมดาและปลอดภัยกว่าเขานะเธอดีเกินไปสำหรับเขาแต่นางเอกกลับบอกเธอไม่ได้ดีเกินไปสักหน่อยหัวใจของเธอไม่ได้ตื้นเขินขนาดที่จะคิดเรื่องอะไรแบบนั้นแล้วนางเอกก็สารภาพฉันชอบคุณค่ะชอบฉันเถอะนะทำเอาพระเอกทึ่งกับคำสารภาพที่บ้าบิ่นไร้ความกลัวของเธอพอมาคิดอีกทีเธอก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกการที่มีเธอเข้ามาในชีวิตมันทำให้เขาได้มีตัวตนในชีวิตของใครถึงเธอจะบ้าๆบอๆเขาก็ไม่อาจห้ามตัวเองได้ไม่ให้มองว่าเธอน่ารักนายเห็นพระเอกไม่พูดไม่ตอบอะไรจึงเดินไปด้วยความเสียใจพระเอกเดินตามมากอดพร้อมกับพูดผมบอกไปชัดแล้วนะครับว่าคุณดีเกินไปแค่ไหนจากนี้คุณถอยไม่ได้แล้วแล้วทั้งคู่ก็กอดกันด้วยความรักนายเอกสงสัยทำไมความทรงจำของเธอไม่โดนลบหรือเธอจิตแข็งแบบแม่พระเอกบอกอาจจะใช่ก็ได้นายเอกเลยถามเรื่องจิ้งจอกสาวบ้างว่าเธอเป็นอะไรกับเขาบรรยากาศดูทะแม่งทะแม่งชอบกลพระเอกบอกพวกเขารู้จักกัน700 ปีแล้วเพราะเธอเป็นคู่มิโฮเหมือนกันแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเธอกลายเป็นมนุษย์4 ปีก่อนมารู้ความจริงนายเอกก็สบายใจนายเอกอยากรู้เขารู้สึกยังไงพอรู้ว่าเธอจำทุกอย่างได้หรืออยากลบความทรงจำใหม่พระเอกไม่ตอบแต่กลับจับมือพาเธอมาส่งนางเอกเลยบอกเรามาบอกลากันเถอะพระเอกเข้าใจแล้วเอามือเธอมาจูบเจอกันพรุ่งนี้ทำเอานางเอกยิ้มหน้าบานเอามือพระเอกมาจูบบางจากนั้นก็โบกมือลากันอย่างมีความสุขกลับมาก็แชทคุยกันต่อและส่งหัวใจกันอย่างน่ารักมุ้งมิ้งตามประสาคนรักกันขณะที่แยกแยะกับเพื่อนๆนางเอกก็เกือบเดินชนรุ่นพี่คนนึงจึงรีบขอโทษแต่นางเอกก็สงสัยเธอไม่เคยเห็นรุ่นพี่หน้าตาแบบนี้นางเอกจะแชทหาพระเอกแต่เขากลับมายืนอยู่ข้างหลังทำให้เธอดีใจ นางเอกอยากรู้ว่าพระเอกจะสอนที่นี่ต่อไปหรอ พระเอกกะจะสอนไปอีกสักพักเธออึดอัดหรือเปล่านางเอกตอบว่าเปล่าเธอชอบจะตายเธอไม่อยากแยกจากเขาแม้แต่นาทีเดียวแต่พอคิดได้ก็รู้สึกว่าตัวเองพูดอะไรตรงไปไหมเนี่ยแต่เธอชอบเขาจริงๆนี่นาจากนั้นก็บอกเธอเพิ่งเคยมีแฟนครั้งแรกไม่รู้ว่าต้องทำยังไงหากเธองอแงไปบ้างก็คงจะเข้าใจนะจากนั้นก็ขอจับมือพระเอกพระเอกก็เข้าใจและยื่นมือไปให้จับนางเอกก็รีบจับทันทีเมื่อเห็นพระเอกประหม่านางเอกก็ชอบใจพระเอกเลยดึงเก้าอี้มาไกลๆทำให้ทั้งคู่ได้สบตากันปิ๊งๆทำเอานางเอกไม่กล้าถามอะไรอีกรีบถอยออกมาแล้วพระเอกก็ชวนนางเอกไปเดทเธอก็รีบตกลงทันทีนางเอกแต่งตัวน่ารักแบบที่พระเอกชอบส่วนพระเอกก็พยายามเลือกชุดที่เข้ากับนางเอกมากที่สุดเพราะเป็นเดทแรกเลยเตรียมช่อดอกไม้ไม่ยืนรอนางเอกนางเอกเห็นก็ถึงกับร้องว้าวเขาแต่งตัวแบบนี้ดูเด็กสุดๆหล่อละลายใครเห็นก็ทักว่าอายุ800เล่นเอาพระเอกหน้าจ่อยเมื่อได้ดอกไม้นางเอกก็ชมว่าสวยมากๆนางเอกคิดว่าพระเอกคงไม่สันทัดพระเอกเลยบ่นคิดว่าผมไม่เตรียมตัวหรอผมดูละครแนวโรแมนติกเพื่ออัปเดตเด็กรุ่นใหม่ว่าสนใจยังไงกันผมรู้จักเทรนด์ดีครับอีกอย่างผมใช้พลังวิเศษได้รอลุ้นได้เลยแล้วนางเอกก็ต้องแปลกใจเพราะพระเอกพามาเดทที่ซาวนาเพราะการเดทที่ซาวนาตกเทรนด์ไปนานแล้วแต่ว่าพลังวิเศษเกี่ยวอะไรกับการมาเดทที่นี่พระเอกบอกจากการที่เขาศึกษาข้อมูลที่นี่สมบูรณ์ทุกอย่างติดปัญหาเดียวคือตอนนี้ห้องน้ำแข็งเสียจากนั้นก็พานางเอกมาโชว์พลังเรียกน้ำแข็งให้ดูเล่นเอานางเอกหนาวแทบยืนไม่ไหวต่อมาพระเอกก็พานางเอกมาที่ร้านไก่เพราะอยากชดเชยที่เธอกินไก่ไม่ได้เพราะเขาพระเอกขอโทษเขาเตรียมเดทเพื่อเธอแต่เขาตามโลกนี้ที่เปลี่ยนไปไม่ทันทำเดทพังซะแล้วแต่นางเอกกลับบอกว่าเธอชอบมากจากนั้นก็นั่งกินไก่อย่างอร่อยอร่อยทำเอาพระเอกกลืนน้ำลายไปหลายอึกเพราะนี่คือครั้งแรกที่เขามองว่าไก่น่ากินพระเอกสงสัยว่าความรู้สึกเมื่อกี้มันคืออะไรจิ้งจอกสาวเลยบอกความรู้สึกอยากอาหารวันต่อมาพระเอกส่งข้อความให้นางเอกมาเจอแต่นางเอกตอบว่าไม่ได้เธอต้องหาข้อมูลงานกลุ่มก่อนจากนั้นก็ส่งรูปให้พระเอกดูทำเอาพระเอกคิดถึงไม่ไหวแต่ไม่นานนางเอกก็มาเซอร์ไพรส์ทำให้พระเอกไม่อาจห้ามใจได้เข้าไปจูบเธอด้วยความรักแต่จู่ๆความรู้สึกของเขาก็เปลี่ยนไปเข้าไปจูบนางเอกอย่างเร่าร้อนจิ้งจอกสาวก็รู้สึกได้นางเอกทนไม่ไหวจึงขอให้พระเอกหยุดเธอไม่ได้ไม่ชอบแค่ตกใจ ทำให้พระเอกนึกถึงสิ่งที่จิ้งจอกสาวเตือนยิ่งเขาต้องการนางเอกมากเท่าไหร่ความอยากจะรุนแรงขึ้นเท่านั้นต่อให้เขาบำเพ็ญเพียรฝึกจิตใจมานับพันปีก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขากำลังหิวกระหายพลังชีวิตของมนุษย์ตราบใดที่เขาเป็นคูมิโฮและนางเอกเป็นมนุษย์เขาจะไม่มีทางรักนางเอกได้สุดหัวใจเขาจะตบตีกับตัวเองไปเรื่อยๆระหว่างความรักและความหิวโหยเมื่อได้สติพระเอกก็รีบขอโทษนางเอกนางเอกบอกไม่ต้องขอโทษเพราะเขาจูบเร็วเกินไปเธอเหมือนจะเวียนหัวจากนั้นก็ขอตัวไปเรียนพระเอกสงสัยทำไมเขารู้สึกหิวโหยทั้งที่อยู่มาหลายร้อยปีเขาก็ไม่เคยเป็นแบบนี้จิ้งจอกสาวเตือนให้ยูมิโฮรักมนุษย์สุดท้ายแล้วก็ต้องตบตีกับตัวเองทำให้พระเอกไม่วางใจเพราะอาจเป็นภัยต่อนางเอกแม้เพียงนิดเดียวเขาก็ยอมรับไม่ได้จิ้งจอกสาวเลยแนะนำแค่เขาไม่แตะเนื้อต้องตัวก็อาจช่วยได้นางเอกกลับมาบ้านก็นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ รู้สึกแปลกๆที่โดนพระเอกจูบแต่มาคิดอีกทีนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกซะหน่อยตอนที่พระเอกจูบเอาลูกแก้วออกมาเขาก็จูบเธอเหมือนกันหรือว่าตอนนั้นไม่นับนะเมื่อคิดได้ก็คิดว่านี่คือจูบแรกของเธอก็ดีใจมากน้องชายหาว่าหิวจนเพี้ยนส่วนพระเอกก็นอนฝันว่านั่งคุยกับสาวสมัยโชซอนจู่ๆสาวคนนั้นก็กลายเป็นนางเอกมานั่งยั่วยวนจนพระเอกตกใจทำให้เขาเครียดหนักต่อให้พลังไม่พอแค่ไหนเขาก็ไม่เคยเป็นแบบนี้สักครั้งความหิวโหยครั้งแรกในรอบพันปีเกิดขึ้นกับคนรักหรือนี่นางเอกไล่มาขอโทษเมื่อเธอรีบร้อนออกมาวันนี้เธอจะเลี้ยงกาแฟแทนคำขอโทษแล้วกันทำให้พระเอกนึกถึงสิ่งที่เรียกว่ารักบริสุทธิ์ด้านนางเอกขณะที่ไม่ยืนรอพระเอกเมื่อเห็นหนุ่มสาวหลายคู่เดินกอดคอกันก็เข้าใจว่าคนเป็นแฟนกันทำแบบนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติต้องปรับตัวให้ได้เธอจะต้องเติบโตแบบก้าวกระโดดเป็นคนรักที่แตะเนื้อต้องตัวให้ได้เมื่อพระเอกมาถึงก็กล่าวว่าจะควงแขนสักหน่อยแต่พระเอกกลับเดินกอดอกเข้าร้านอย่างไม่สนใจทำเอานางเอกเงิบไม่น้อยเมื่อพระเอกเดินมาก็ถือกาแฟสาวๆที่นั่งอยู่ก็พากันชมในความหล่อขั้นเทพของเขาทำให้นางเอกภูมิใจเมื่อปากเลอะกาแฟก็คิดว่าพระเอกคงใช้มือเช็ดให้แต่เขากลับเอาทิชชู่เช็ดให้แทนเล่นเอานางเอกอายพวกสาวๆว่าชอบเขาข้างเดียวบ้างล่ะอาถรรพ์รัก7 ปีบ้างล่ะจนแทบอยากจะบอกอาถรรพ์7 ปีเนี่ยนะคบกัน4 วันเองเด้อไม่ได้ชอบข้างเดียวด้วยเมื่อวานเราเพิ่งมีจูบกันไฟลุกครั้งแรกมากินกาแฟเสร็จนางเอกก็พาพระเอกมาเดทต่อเกมเซ็นเตอร์พระเอกแอบคิดถ้าเขามัวแต่สนใจเครื่องเล่นแต่ไม่มีเหตุผลให้โดนตัวกันพอนางเอกจะจับมือก็รีบเดินไปทันทีทำเอานางเอกเงือบอีกรอบเห็นคู่อื่นเล่นเกมหวานแหววแต่เธอกลับเซิงอยู่คนเดียวพอพระเอกมัวแต่เล่นเกมอย่างตั้งอกตั้งใจโดยไม่สนใจเธอขณะเธอเกือบล้มแทนที่เขาจะเอามือประคองกลับเอามือกระชากคอเสื้อเธอซะงั้นทำเอานางเอกกลับบ้านด้วยความเซ็งเมื่อมาเห็นน้องชายกำลังดูหนังที่พระนางกำลังจูบกันเลยดุน้องชายเลยหาว่าเธอหัวโบราณวันรุ่งขึ้นนางเอกส่งข้อความหาพระเอกว่าตอนนั้นเธอแค่ทำตัวไม่ถูกเพราะเป็นครั้งแรกคล้ายๆกับเด็กที่เริ่มใช้รถหัดเดินแต่ว่าตอนนี้เธอเตรียมใจพร้อมแล้วไม่ว่าจะเร็วแค่ไหนเธอก็ตี speed ความเร็วของเขาได้พระเอกยังไม่ทันได้อ่านข้อความนางเอกก็รู้สึกหน้ามืดหมดเรี่ยวหมดแรงจนต้องนั่งพักนางเอกเห็นพระเอกไม่อ่านไม่ตอบข้อความก็สงสัยแต่ก็ต้องตกใจที่เห็นรุ่นพี่คนนั้นยืนอยู่ข้างหลังและเอาของที่เธอทำหล่นคืนให้ทำให้นางเอกสงสัยว่าเขาเป็นใครมาถามเพื่อนก็ไม่มีใครรู้จักเมื่อเห็นข้อความที่พระเอกไม่เข้ามาสอนก็เป็นห่วงรีบมาหาทันทีเมื่อเห็นนอนหมดสติอยู่ก็ตกใจพยายามเรียกให้ตื่นเมื่อเห็นนางเอกพระเอกก็รู้สึกหิวทันทีจึงรีบจับมือเธอไว้และจะเข้าไปจูบแต่เมื่อนางเอกเรียกผู้อาวุโสก็ได้สติรีบให้นางเอกออกไปทำให้นางเอกสงสัยแต่จิ้งจอกสาวบอกให้ทำตามแล้วพานางเอกออกไปนางเอกบอกจิ้งจอกสาวว่ารู้เรื่องที่เธอเป็นภูมินโฮจากพระเอกแล้วแต่ไม่เข้าใจทำไมเหตุการณ์ถึงดูตึงเครียดขนาดนี้จิ้งจอกสาวจึงอธิบายมนุษย์อย่างนางเอกจะเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆนางเอกยังรู้จักพระเอกไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไม่รู้ว่าพวกเราเป็นเผ่าพันธุ์ประเภทไหนจิ้งจอกสาวมาบอกให้พระเอกไปสู่พลังชีวิตมนุษย์สาวอื่นนางเอกจะได้ไม่เห็นด้านคุกคามของเขาเผลอๆอาจโชคดีกลายเป็นมนุษย์ได้แต่พอเห็นพระเอกมองหน้าดูก็รู้ว่าเขาคงไม่มีทางทำแบบนั้นจึงบอกให้เขากินอาหารบรรเทาความหิวพระเอกบอกเขาลองแล้วแต่ยังควบคุมไม่ได้จิ้งจอกสาวเลยสงสัยว่าอาจเป็นเพราะแรงขับเคลื่อนทางเพศเล่นเอาพระเอกตกใจรีบบอกให้หยุดพูดไม่ใช่เขายั้งตัวเองไม่ได้ แต่ควบคุมตัวเองได้อยู่และที่สำคัญเหมือนลูกแก้วกำลังโดนเติมเต็มด้วยสาเหตุบางอย่างทำให้ทั้งสองสงสัยว่าเพราะอะไรแน่นายเองก็สงสัยที่พระเอกดูเปลี่ยนไปแถมยังคอยผลักไสเธอให้อยู่ห่างจากเขาแต่เมื่อเห็นโผล่มาพระเอกก็ดีใจพระเอกที่อยู่ข้างล่างบอกให้นางเอกไม่ต้องพูดฟังเขาอย่างเดียวก็พอจากนั้นบอกนางเอกเรามาเว้นระยะห่างสักระยะนะครับนางเอกไม่เข้าใจเราเพิ่งคบกันได้ไม่นานจะเว้นระยะห่างแล้วหรอจึงจะลงไปหาพระเอกห้ามไว้และบอกอย่างห่วงใยแค่รอตอนที่เขาหาวิธีได้จากนั้นก็ถามเธอเชื่อว่าถ้าเขาได้ลูกแก้วกลับคืนมาแล้วเขาจะได้เป็นมนุษย์เลยใช่ไหมแต่ทำไมยังเป็นแบบเดิมอยู่เธอไม่สงสัยหรอนายเอกบอกเธอสงสัยมากๆแต่ก็คิดว่าเขาคงมีเหตุผลที่ไม่ได้บอกเธอพระเอกจึงบอกความจริงเขายังได้พลังชีวิตไม่มากพอนั่นคงเป็นสาเหตุที่เขามักปรารถนาเธอในแบบที่ขัดกับความตั้งใจนางเอกคิดว่าลูกแก้วอยู่กับเขาไม่น่าจะเป็นอะไรแต่พระเอกก็กลัวมีอะไรผิดพลาดเพราะถ้าเธอโดนสูบพลังชีวิตไปมากกว่านี้เธออาจเป็นอันตรายดังนั้นจนกว่าเขาจะหาวิธีได้เราห่างกันสักพักก่อนนะครับเธอฉลาดคงเข้าใจที่พูดทั้งหมดนายฟังแล้วก็ได้แต่ก้มหน้ายอมรับด้วยความเศร้าที่งานมหาลัยเพื่อนๆก็ตกลงกันว่าจะให้นางเอกทำกิจกรรมกอดฟรีเพราะเธอมาเข้าประชุมสายแต่รุ่นพี่ก็อาสาทำแทนนางเอกเองหลังจากนั้นเธอก็มาขอบคุณเขารุ่นพี่แอบถามว่าคนที่เธอชอบคือใครหรอนายก็อึดอัดไม่อยากตอบแต่รุ่นพี่บอกว่าตอนนั้นที่สารภาพรักออกไปถึงจะห่วยแต่ก็ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเพราะรู้สึกดีกับเธอจริงๆตอนนี้ก็ยังรู้สึกอยู่จากนั้นก็ถามว่าคือแจจินหรอเธอบอกว่าไม่ใช่เขาแล้วนางเอกก็โดนรุ่นพี่ทักว่าผอมลงเมื่อกลับมาถึงบ้านเธอก็ลองชั่งน้ำหนักปรากฏว่าเหลือแค่49เท่านั้นลดไปตั้ง2กิโลเธอจึงคิดได้ว่าการที่เธอโดนดูดวิญญาณทำให้เธอได้รับอันตรายจริงๆและเริ่มเข้าใจที่พระเอกขอห่างสักพักคืนนั้นเองนางเอกจึงเข้าไปหาพระเอกเพื่อตอบตกลงเรื่องการห่างกันจนกว่าจะหาวิธีได้จิ้งจอกสาวซึ่งอยู่บ้านพระเอกเมื่อได้ยินเช่นนั้นจึงบอกกับพระเอกว่านายก็รู้ว่ามันไม่มีวิธีแก้นอกจากนายกลายเป็นมนุษย์สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายหนักไปกว่าที่พระเอกคิดเมื่อนางเอกพยายามหลบหน้าเขาตลอดเวลานั่นทำให้พระเอกเจ็บปวดและเริ่มไม่อยากห่างกับนางเอกแบบนี้อีกแล้วแต่ก็ไม่กล้าส่งข้อความไปบอกเธอในงานมหาลัยนางเอกเห็นรุ่นพี่เหน็ดเหนื่อยกับการกอดฟรีอยู่ไม่น้อยและแอบสงสารที่ต้องลำบากแทนเธอเมื่อเขานั่งพักเธอจึงเอาเครื่องดื่มเย็นไปให้เขารุ่นพี่บอกว่าจะเก็บไว้ค่อยๆดื่มเลยล่ะแล้วเพื่อนคนหนึ่งก็มาชวนทั้งคู่ไปดูดวงด้วยกันระหว่างนั้นเองเทพภูเขาก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อเตือนพระเอกว่าความรักระหว่างจิ้งจอกเก้าหางกับมนุษย์บทสรุปมันคือหายนะและตอนนี้พระเอกกำลังทำให้นางเอกลุ่มหลงจนเธอคิดว่าตัวเองตกหลุมรักแต่มนุษย์ก็ต้องอยู่กับมนุษย์เทพภูเขายังบอกอีกว่าอย่าไปเชื่อเรื่องพรหมลิขิตที่สร้างเอาไว้ให้พระเอกได้พบรักกับมนุษย์เมื่อเขาอายุครบ 1,000 ปีแล้วก็เสกด้ายแดงร้อยดวงใจระหว่างรุ่นพี่กับนางเอกพร้อมกับบอกว่าถ้าเชื่อเรื่องพรหมลิขิตแล้วก็ต้องลองดูว่ามันเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าพระเอกชักโมโหเทพภูเขาจึงบอกให้ไปได้แล้วระหว่างที่นางเอกกับรุ่นพี่ดูดวงแม่หมอก็บอกว่านางเอกกับรุ่นพี่เป็นผู้ที่สวรรค์ประทานมาชัดๆนางเอกจึงรีบบอกว่าเธอไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบนั้นกับรุ่นพี่ตั้งแต่แรกแม่หมอจึงบอกว่าช่วงนี้มีผู้ชายที่อายุห่างกันมากๆถ้าฝืนอยู่ด้วยกันจะต้องพบกับความหายนะเมื่อแจจินมาหานางเอกนางเอกก็เล่าเรื่องที่เธอมีแฟนแล้วและแฟนของเธอก็หล่อที่สุดในโลกด้วยแต่จินฟังนางเอกพูดแล้วก็แอบยิ้มจากนั้นก็ถามว่าเธอชอบเขามากแค่ไหนเธอตอบว่าคงชอบมากกว่าเขาหน่อยนึงเมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นก็แปลงร่างกลับเป็นตัวเองและบอกนางเอกว่าเขาชอบเธอมากกว่าที่เธอชอบเขาเพราะงั้นที่ขอห่างสักพักเลยได้แต่นึกเสียใจ และคิดว่าจะแก้ปัญหายังไง จากนั้นทั้งคู่ก็ร่วมมือจะหาวิธีแก้โดยไม่ต้องห่างกันอีก จะอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม ต่อมาจิ้งจอกสาวนั่งอยู่มีหนุ่มๆมาจีบ แต่เธอไม่เล่นด้วยและบอกว่าพวกเขาอยู่คนละชั้นกับเธอ หนุ่มๆโมโหหวิดจะมีเรื่องด้วยแจจินเลยเข้ามาช่วยไว้ ความเท่ของเขาทำเอาจิ้งจอกสาวโดนตกไปเต็มๆแจจินเมามากจิ้งจอกสาวจึงอาสาพาเขากลับบ้าน เมื่อจิ้งจอกสาวลูบผมแจจินอย่างอ่อนโยนก็ทำให้เธอแอบหวั่นไหวเข้าไปอีก รุ่นพี่นั่งตัวงออยู่คนเดียวจนกระทั่งนางเอกเดินออกมา ตอนแรกนางเอกกำลังจะเดินทำทีเป็นไม่สนใจ แต่อยู่ดีๆ ด้ายแดงร้อยดวงใจเกิดทำงานขึ้นมานางเอกจึงเดินกลับมาหารุ่นพี่ที่นั่งอยู่บนพื้น เมื่อนางเอกอยู่ตรงหน้ารุ่นพี่ก็เซด้วยความเมาเข้าไปกอดนางเอก โดยบอกว่าเขาจะให้กอดฟรีคนเดียวเลย ทั้งสองกอดกันอยู่นาน แล้วช็อตนรกก็เกิดขึ้นเมื่อพระเอกที่ยืนอยู่ห่างๆเห็นภาพนั้นทำเอาเขาปวดใจไม่น้อย แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปรอรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ